สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอเสื้อลูกไม้ผ้านิ่มนะคะ รุ่นนี้เป็นฟรีไซส์ค่ะ อก สี่สิบสองถึงสี่สิบสี่ นิ้วนะคะ ไหล่กว้าง ยี่สิบสอง นิ้วค่ะ ความยาวของเสื้อ ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ อันนี้เป็นเสื้อแขนบานนะคะ แขนสามส่วนค่ะ แขนบานสองชั้นแบบนี้นะคะ ใส่สบายค่ะลูกค้าไม่อึดอัดแน่นอนค่ะ ตกแต่งด้วยลูกไม้ระบายแบบนี้นะคะ เป็นเสื้อคอกลมค่ะ ตรงคอก็เป็นลูกไม้นะคะ มีซับในตัวค่ะลูกค้าใส่สบายค่ะ มีทั้งหมด เก้า สีนะคะ มีสีเหลืองที่แม่ค้าใส่ แล้วก็มีสีกะปิค่ะ มีสีดำค่ะ สีเลือดหมูค่ะ สีชมพูค่ะ สีฟ้าค่ะ สีโอรสค่ะ สีบานเย็นค่ะ สีครีมค่ะ หากลูกค้าสนใจกดสั่งซื้อหรือทักแชทเข้ามาได้นะคะ มีแอดมินคอยให้คำแนะนำค่ะ